สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ว่าหน่อยก็นาสดแต่ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็อยู่หมองเก่าหมองเดิมบ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะเฮ็ดข่อยรับบอเดอร์ห้องกันแล้วแผนกแพ็กกับแพ็กเจียววนไปนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้55ไปชมบรรยากาศย่ำแรงของบ้านสวนเนาะค่ะเนาะว่าอันอิหยังก่อเขาจะเฮ็ดโครงการมีโครงการอิหยังก่ออันคอกงัวฟาร์มงัวเดี๋ยว 55 ไปเบิ่งว่ามันไปฮอดไสแล้วนะคะ
ฟาร์มบัวนี่เลย อะไรครับ
ไปกันเลยจ้า ไปพี่น้องเขาสิพาไปเบิ่ง
อ๋อ
เอา
สวัสดีค่ะ ช่างเสริมสวย ผีเสริงสางซาลอนของนิลุยชาแนล
ฮะไอ้ซอยยังก่อน
ฮะ
ร้านยังก่อน
ผีเสริงสางชาแนล
เพิ่งบอกเป็นผี
เออ
เป็นตะนางเบิดมือบ่มีลูกค้าเขาเนี่ย
เอา ตั้งแต่เปิดร้านเสริมสวยมานี่ ลูกค้าคนแรก
ฮะ
ห้องกระซาสองเทือที่
นี่ มาจากสาสองเทือ
ลูกค้าคนแรก
อืม
<laughs>
เพิ่นสระผมเพิ่นบ่ได้สระจักมื้อแล้วว่ามัน2-3มื้อแล้วบ่
อ่า
เดี๋ยวอันทายของเธอแล้วก็จังมาหาชนเดอร์จะขอบคุณ
จ้า
สำหรับ10,000 sub
เออจะโอ้มือซับแล้ว
10,000 sub แล้วก็
ว้าว
เอาหมดเลยเหรอ
ยอดและยอดคนดู
ป้าดีใจด้วย
เออ
100,000 คนที่ดูเนี่ยบ่คิดว่าฝันว่าคนสีเบิงเฮาปานนั่นน่ะ
ป้า
โอ
คือปัง้แท้คือปังแท
นะคะ ฟังนะคะพี่น้อง
้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ก็ขอบคุณถ้าไม่มี FC ก็บ่มีพวกเข้ามื้อนี้อีหลีพี่น้อง
แม่นพี่น้องแม่นแม่นแม่น
ข่อยยอมรับอีหลีบ่คิดบ่ฝันว่าเฮาสิได้ฮอด
เนาะ
วิวฮอดตรงนั้นน่ะนะคะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
อิ่มดีอิ่มดีอิ่มดี อิ่มดี
อีหยังยิ้มดี
ฮะอิ่มดีอิ่มดีซีฟู้ด
อิ่มเดียว อิ่มดีสิ
อ้วน
ฮะ
ไปไปพี่น้องขอที่พาไปเบิ่งอัน
จ้ะ
นกยูงไป
จ้ะ
เอาเสียงอย่างโอเคโอเคโอเคเยอะแต่บัดนี้ เอาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง ฟาร์มงัวนี่รุยเด้อนี่ โอ้ยไก่คือหลายแท้
ฟาร์มวัวนี่ลุย ซะแนวพี่น้อง
ตอนนี้ได้ประมาณ 50% แล้วล่ะมั้ง
เออ
ยังประมาณ 40 แล้ว
มุงกำลังมุงค่ะ ทีมงานพี่น้องทีมงาน
อยู่ข้างเฮ็ดให้บ่ล่ำแสดงมื้อแลง
ยังไงนั่น
<laughs> พวกมึงพอมึงพอยังพี่น้อง
คุณพ่อนะคะ
<coughs> ยังนี่พ่อ
สวัสดีครับ เอาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดปลาทิกให้บ่ล่ำมื้อแลงก็
<laughs> ยังนี่
ปฏิเฮ็ดปลาขี้ไข่อันแพ้วผ้าเสียไป
ถ้าเบิ่งเด้อ
ขึ้นล่ำขึ้นล่ำ
ประกอบฉากไล่สดมาแรงนะคะ
ปลาคิกพี่น้อง
เอาบักใหญ่เลยพี่ใส่พี่เลย นี่ใส่นี่เลยยิ่งคุยว่าอย่างว่าจังซี่เลยนี่
<laughs>
ถ้าแดงแดงหวานเจี๊ยบ
เออร่างแดงดี
ปลาคิกพี่น้องปลาคิก
นี่แหละพี่น้อง ฟาร์มงัว
ฟาร์มวัวใหม่
เขาก็ได้พัดนี่ละพันเอาไป ประมาณ40-50%แล้วล่ะจังไรกับมุ่งจังไรกับสีเฮ็ด เทพื้น พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ มองแค่เที่ยงเลย
อ๋อโซลาร์เซลล์ตัวนี้
บ่แม่นบักอ่อนกิซ่อนแหม
<coughs>
กลางคืนมันมาแบบดีโลดเปิดเสียงอันกิซ่อนคือมันก็จะแบบว่าถ้าเอานี่มาห้องมันก็สิบินลงมาตกตกตกลงได้กินมื้อละหลายอยู่เด้
อ่า <coughs> โอ้
ใครก็บ่เฮ็ด
ไม่อยากไม่ไปเลยมันเลย
แม่นแต่ว่าบ่ค่อยได้มาถ่ายเบิ่งกลางคืนเนาะมันบ่ค่อยเห็นมันมืด
ครับผม
เพราะว่าถ้าเปิดกลางคืนมันก็จะมานะคะ อุ้ยนกยูงนกยูงนกยูง นี่นกยูงพี่น้องนกยูง เอาหามันก็ห่างเดี๋ยว
เอามันถอนขนพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เดี๋ยวมันล่ำแพนพี่น้องขอเสียงไทยเบอร์มันล่ำแพน
เนี่ยพี่น้องใหญ่ๆนะกำลังครับกำลัง สวยงาม
นี่แหละนะคะ โครงการฟาร์มวัวของนิลุยชาแนลนะคะ นี่แหละพี่น้องกะกำลังจะคืบหน้าห้องก็ได้แบบประมาณ40%นี่แหละเดี๋ยว มันแล้วเสร็จสมบูรณ์เราจะพามาถ่ายเบิงอีกที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
ช่วงบรรยากาศบ้านสวนยามมื้อแลงอากาศดีคือหยัง
เรื่องป่า
ป่าน้องนี่ล่ะ
ปลาดุกหรือปลาดุกอ่ะ
แม่นเดี๋ยวพอแล้วตีแต่หลายๆนั่นน่ะ
ใช้วานเบิ่งดูวานหัวอาหารให้มันกิน
คืออันวานหัวอาหารเอ้ยวานอันแล้วเอาแหห่าวบาทเดียวแม่พี่น้องแบบบ่ได้ลงไปตึกเด้เอาแหห่าวบาทเดียวดึงแหขึ้นมาแบบได้เต็มแหโลดหลายอีหลี
อืม
หลายอีหลีหลายอีหลีไปเบิ่งงัวบ่ ไปไหม ไปดูวัวนะคะ
โอ้ยสูงเนาะไกลไกล
ไปเบิ่งงัวพี่น้องไปเบิ่งงัว
อยากเบิ่งมันลำแผ่นนะอยากเบิ่งนกยูงมันลำแผ่น
เออเดี๋ยวมันล่ำแพนเดี๋ยวก่อนสิลักทายให้เบิ่ง ว้ายแบบงาม พี่น้องเบิ่งนกยูงลำแพนพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เอามาเลี้ยงนี่ล่ะข้อยเขาก็เห็นมันลำแพนให้เบิ่งนี่ล่ะอย่างสวยโลด กล้องสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมันไกล ป๊าดอย่างสวย สวยมากเลยป๊าดพี่น้องเบิ่งป๊าดเบิ่งเบิ่งหาง อุ๊ยหางมันแบบงามเด้อ บรรยากาศบ้านสวนยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง เบิ่งนกยูงลำแพนนะคะ หางแบบงาม หางแบบงาม ป๊าด หางแบบงาม เบิ่งหางเบิ่งหาง เห็นบ่พี่น้องเขาเอิ้นนกยูงลำแพนข้อยเราก็เห็นมันเฮ็ดนี่ล่ะ
ให้ยัง
มากกี้มากกี้เบิ่งมันลำแพนติล่ะลูกสวยบ่ อืพี่น้อง
สวัสดีครับนกยุง
เอ้ยสวยคัก
มันยังเห็ดต่อ
เฮ็ดแล้วเนาะลูก
เห็น เอา
นั่นๆๆๆงับเข้าแล้วโอ๊ย
เอ้ยอีกแล้ว เละอีกแล้ว
นั่นๆๆๆกำลังลำแพนอุ๊ยแบบสวย
มันเห็นเรียบร้อยมันเบิ่งมันก็เลยพื้
เออคนมาเบิ่งมันแฮ่งเฮ็ดดอกน้อยนักน้อยหนาเดะพี่น้องจะได้เห็นนี่น่ะ
มันเห็นได้หน่อย เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
อารุสิเฮ็ดดี
พอละมันเศร้าเฮ็ดละลูก
ลูกมันเบิด
เอาไก่อีหยังเขามีหอดอันถุงขา
ห่วย ใจมึงกิน
เขาเอิ้นไก่อีหยังอันนี้
<laughs>
มีหอดถุงเท้า
ไก่มีสงขาดิ
ไก่มีหอดถุงสีพี่น้องเขาจะเอิ้นไก่อีหยังอันนี้ อุ้ยว่าไก่ เอาไป
ยังไข่อยู่เรื่อยๆนะครับผมยังไข่อยู่เรื่อย
ไข่ยังไข่ตลอดนะคะ
ๆเสียต้อมเสียต้อมเสียต้อมไม่ยัง
ยังเก็บ
โอ้ยังสายยังเสียยังนี่
เอาพี่น้อง บาวตัว
ฮะ โอ้
บาวทำไมได้กินนะ
ว่าพี่น้อง
นี่อ้วนอ้วนแล้วอ้วนไม่จะไปกัน
ยัง
ไปครับ
ทำแผ่นป่ะ
มันไปแล้ว
ผู้ใดอยู่ไกลเห็นยัง
ก็ไปหาตัดอย่างแล้วนั่นหาอันตัดปลัดชีกมาให้แพร่ผ้าว่าจ้ะ
เสียต้อมพี่น้องเสียต้อมกำลัง ทำภารกิจให้แพรวพราวแสงทองครับ
เดี๋ยวก็ยังไข่ที่ก่อนด้วยเนาะมันมีน้ำเหรียญมันแทงไข่ไข่ดีไข่ใหญ่นะมีแต่ไข่ใหญ่ๆ
บ้านสวนนิลุยชาแนลนะ
เก็บไปแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้เขาก็เลยว่าได้เก็บ โอ้มีเบิดทุกอย่าง อัน หมูหมาเป็ด
ยังไม่ทันเสียต้อมเสียต้อมเสียต้อม เห็นยัง เห็นยังอ่ะ ฮะ ปลาคิกหมายถึงยังอ่ะ มันแปลว่ายังปลาคิกอ่ะ ปลาคิกมันแปลว่ายังอ่ะ มันแปลว่ายัง
โอ้ยสั่งว่าเฮ็ด สวัสดีครับ
ปลาคิกไปลงปลาคิกปลาคิก โอ้เฮ็ดยังไม่ดิ
เออเอาสูตรหุ่นเจ้าของพี่แล้วเนาะแบกรถ้
โอ แสดงว่ามาแรกนี่ของแท้เลยนี่
ของแท้ของแท้
เมื่อไอ้ว่างันผมก็ไปเอาไอ้ ยังก็ข้างโคกยักษ์พี่น้องข้างโคกยักษ์อยู่ในอำเภอเลิงมา
มันโทรบอกคำโพดจะเฮ็ดแนวไหน
เออ
ตัดเบิด
เอาแบบด่วนดิ
เออก็อยู่ในบ้านตัดออกว่ามันบ่มีงานมัน
เออ
อยู่แห้ง
ยังล่ะยังล่ะ ของยัง ของเสียก
บอกที่ล่ะ
จะขึ้นไปของได้
มาหอยแม่นเฮ้ย
บ่สนบ่
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
รู้หรือเปล่า
รู้แล้ว
รู้แล้วก็แล้ว
คือสิว่า
<laughs> มันยานเจ้าหรือบ่อะไรมัน
มีบ่ต้นนี้บ่ต้นนี้บ่มันมาลูกน่ะ งัวคนพี่น้องงัวคนต้นนี้บ่สิออกลูกลูกตัวพูด ต้นนี้บ่คือสิออกลูก
ตายแล้วตัวนี้แล้วที่ออกตัวนี้เชื่อ
งัวงามเพิ่น
วัวนี่รุยพี่น้องวัวนี่รุยละ
กำลังจะมีสมาชิกเพิ่มมาอีกตัวแล้วที่แม่นตัวหุ่นหรือตัวใดล่ะพี่น้องความสิออกลูก เป็นรายต่อไปแต่ว่าตัวนี้ออกแล้วนั่นคือลูกมันนั่น
นั่นอันผู้นี้แหละสิออกยังไงลูก
ไว้ จะว่าข่อยอ้วนสมอ
บ่ได้ว่าเด้
สิออกจังได๋ข่อยเฮ็ดมันแล้ว
เอา มันคือวันมัน2 เดือนเนี่ย
อ๋อ ผู้ใดเปิดน้ำไว้
ไปแล้วน้องไปแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้ว
น้ำล้นผู้ใดเปิดไว้
ปล่อยน้ำรถไปเลยไหม
ปิดแล้ว พี่น้องนี่ล่ะบรรยากาศ
โอเคผมบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินมาดู
บ้านสวนอันนี้รุยย่ำหมูแดงเนาะพี่น้องเนาะแล้วสิแล้วก็ไปกันมาแล้ว
ตรงนี้เนาะ <laughs> สุดได้อีก เสียต้ม เสียต้มน้องเสียต้ม
นี่แหละนะคะบรรยากาศบ้านสวนย่ำหมูแดงอากาศดีแน่พี่น้อง นี่เบิร์ดเป็ดไก่ งัวโอ้เป็ดไก่งัว
ยังก็ ว่าวันหลวงเนาะมั่วมันมั่วมาสบายนี่
เป็ดไก่งัวนกยูง
มั่วมั่วเลย
นี่บอกตัวอย่างพี่น้อง
ห่วยรถผู้ใดก็มาจอดไปนี่มีบากผู้ใดนี่
โอ้ยว่าจะไปขายของห้างหรือว่านี่บ่ติด ล่าสุดจอดไว้โดนไล่อันเพิ่นแบบเฝ้าเมียเพิ่นอยู่โรงพยาบาลโดนไล่มองแข้งแล้วรถ
ฮะ
โอ้ยมันสิจูงไปจังได๋คันบักใหญ่นึง
ฮะ จูงมาเลยใจ
โอ้
โอ้สาวสวยจูงรถวิบากเถี่ยเลย
ย บ่
เอาขึ้นมาบ่
คันบักใหญ่นึงสิจูงจังได
เอากระจูงรถละจูงมาก็ดู เออ
โอ
ต้นลูกขิงจูงเลย
้ เอาไปเนาะ
เออจูง ไว้เบิ้งเขาเกียร์เนี่ยเขาเกียร์ เหยียบนาเบิดแล้วก็ต่อขึ้นค่อยๆ จูงมัน
มันมาวาง
<laughs> บอกจอดไอ้บอกจอดมาแล้ว
มันจะไม่ไหวค่ะ มันจะว่าหรอ
จะเมื่อพี่น้องจะเมื่อเดี๋ยว
สิเมื่อ
เพราะว่าเดี๋ยวปั่น
มาแล้วเราสิมาใหม่สมอง
สั่งใบสีก็จะเอาใบสีใบผ้า
อ๋อ
โอ้
วันนี้วันพระ
ตั้งแต่ตามมาใหม่สมองหรือบ่มา
ขึ้นคันหาคันแปดหลักสีไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวออกมา
โอเค
เจอกัน
เออพ่อกัน
ที่
นานไหมที่
หน้าเวทีเจอกันนะครับพี่น้อง
แพ็คของแล้วพุ่นละจังสิไปพุ่น
โอเค
โอเค
ก็ได้
ครับผม
ไปแล้วนะคะ รัก FC ทุกคนนะคะไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนตัดไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
จำง่าย หนุ่มจอนหนุ่มจอน
โอ้ย
โอ้ จะมาไม่ข่อยมาลำบากคักนะรถข่อยกับว่าแม่ข่อยสิไปขายของแห้งอยู่
อ่ะ
โอ้ยทำนี่ก็เมื่อยแล้วเด้อโซสิจูงไปฮอดพุ่น
โอ้ เอาจูงมึงก็ดูสาว
ฮอดใจเมื่อยกับทิมไว้หันเด้อดิเด้อรถผู้ใดนี่
สาวจูงรถพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยล่าสุดข่อยจูงรถข่อยสิไปขายของห้างอยู่
สาวจูงรถวิบากพี่น้อง
รถสตาร์ทบ่ติดก็เอาไปทิมซะเด้อก็สิไว้หมู่จูงแนวนี้
แบบนี้แบบนี้ต้องวะ
แบบนี้แหละไม่ใส่หมูเนาะ
แบบนี้แบบนี้ต้องวะ
แค่นี้เจ้าสิข่อยทายเจ้าก็ไม่รู้จูแน่เนาะ
เอาเดี๋ยวมาจัน
โอ้ยจนสิฮอดล่ะ มาฮอดแล้วพี่น้องล่าสุดข่อยสิเอาไปขายของห้างอยู่นี่โตข่อยสิจูงมาฮอดจนว่าลิ้นห้อย
โอเคครับผมพี่น้อง
สำหรับวันนี้นะคะเฮากับพามาเบิงบรรยากาศบ้านสวนให้หายคิดถึงหลังจากที่ไปนอนเฝ้าคนป่วยอยู่โรงพยาบาลเกือบ 2 เดือนเนาะพี่น้องเนาะคือกะคิดถึงบ้านคิดถึง
หายไปนานเนาะ
FC ทุกท่านคิดถึงบรรยากาศบ้านสวนอยู่บ้านเฮาก็จะมันสำบายที่สุดแล้วพี่น้องอยากหยังก็ได้กินอยู่พุ่นบ่โอ้ยกินได้อาหารตามสั่ง แต่ก็มันกับแค่ก็ว่ามีกิน
จ้า จ้า
<laughs> มาอยู่บ้านสวนกับมาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะมาสู่อากาศบริสุทธิ์นะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตเยาชาแนลแล้วค่ะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตเยาแฟนเพจแล้วก็โอ๊ตเยาชาแนลมี2เพจด้วยพี่น้องมีเพจใหม่กับเพจเก่าเพจใหม่น่ะ เอาเพจเก่าน่ะมันไลฟ์สดแล้วบ่ฮู้มีปัญหาอิหยังคอมเมนต์บ่ค่อยขึ้นเลยพี่น้องเดี๋ยวต่อไปก็บ่แม่นสิได้ถ่ายแต่คลิป
ครับ
ไลฟ์สดก็บ่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนนะพี่น้องพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้ออื่นเดี๋ยว สิ มื้ออื่นก็สิมา ถ่ายบรรยากาศบ้านสวนในบ่อีกที่เก่าหลังหรือว่าเราจะไปใส่อีกไปหาซื้อน่าจะไปหาซื้อกล่องซื้อกระปุกมื้ออื่นจะพักออเดอร์ไปก่อนนะคะสำหรับออเดอร์ที่ทักเข้ามาหลายๆคือเฮาเคลียร์ออเดอร์แล้วมื้อเช้านี้ส่งแล้วมื้อนี้นะคะก็รบกวนรอนะคะก็ขอโทษขออภัยในความล่าช้าเพราะว่าออเดอร์เฮาที่แพรวพราวไลฟ์สดมาเนี่ยคือเฮาส่ง4มื้อแล้วยังบ่เบิดนะคะล่าสุดก็ประมาณ 3-4 พันกระปุก
ครับผม
กะ ที่มันล่าช้าเนาะกะ แต่ว่าบ่ตกหล่นพี่น้องได้ทุกคนแน่นอนได้ทุกคนแน่นอนนะคะ
โอเคครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบอกท่านเมียหรอกทุกคนนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ